สวัสดีครับผม จากกุ๊กเกษตรอีสานเนาะครับพี่น้องครับ ก็ มาเบิ่งมันตัวนี้นะครับ มาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามอยู่ช่อง YouTube ของผมนะครับจะมีคลิป ตัวนี้อยู่เกษตรสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ไกลนะครับ พี่น้องครับผมฉีดปุ๋ยหมักไปสองครั้งแล้วครับผม นี่ฉีดไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่มาฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผมบอกว่าฉีดยาไปแล้วนะครับ คลิปนั้น เบิ่งครับพี่น้องครับ ปฏิกิริยาของ ปุ๋ยหมักของผมนะครับ ผมพี่น้องครับ ตัวนี้บ่มี รองพื้นเลยนะครับ ผม โห การันตีได้แล้วครับ ผม ตอนนี้นะครับ ตอนนี้การันตีได้เลยนะครับ ผม มันสองเดือนนะครับ พี่น้องเบิ้งใบครับ ไม่มีเคมีนะครับ ผม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยหมักล้วนๆนะพี่น้อง ลำโครงสร้างอวบสมบูรณ์นะครับ ผม โหครับพี่น้องครับ เบิ้งครับ เบิ้งตัวนี้ครับ เบิ้งลำอวบครับ เบิ้งลำครับ พร้อมที่จะไปต่อได้อีกยาวนะครับ ผม นะครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้นะจะเป็น มันแขกดำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ผมมันมันผสมมาเนาะนี่ผมปลูกแปดหนึ่งก้านแดงพี่น้องนี่ก้านแดง ล้ำเสมอใบนี่สุดยอดครับพี่น้องครับ มาการันตีให้พี่น้อง เบิ้งครับผมปุ๋ยหมักนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ผิดกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผม เพียงเจ็ดมื้อนะครับ เพราะว่าผมมาฉีดวันอาทิตย์ที่แล้วเนาะ นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย นี่ครับผม ยืดขึ้นสูงเคียงเอวของเราครับ ใกล้เคียงอกผมแล้วนะครับ สองครั้งครับฉีด ปุ๋ยทั้งใบไปสองครั้งนะพี่น้อง โห สุดยอดนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งในช่องก็ สิมีคลิปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมเป็นคลิปมันตัวนี้แหละครับ ผมสองเดือนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สองเดือนนะครับ พี่น้องครับ ปุ๋ยหมักล้วนๆนะครับ มื้อนี้ผมมาฉีดรอบที่สามนะครับ ผมฉีดไปแล้ว ผมฉีดทางใบไปแล้วแล้วก็รอเบิ่งอาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าผมจะมาเอาหญ้ารอบสองนะครับ เพราะว่าหญ้าขึ้นแล้วขึ้นหลายแล้ว แต่เขาก็คุ้มแล้วล่ะ คุ้มแน่แล้วนะครับ คุ้มแน่แล้ว แต่ว่าผมต้องมาเอานะครับ นี่หญ้ามันขึ้นนี่ครับพี่น้อง ผมต้องมาเอาหญ้ารอบสองนะครับ นี่ครับผมคลิปนี้เนาะ มาติดตามนะครับผม เดี๋ยวจะมีอีกหลายอย่างนะครับ อยู่ในแปลงนี้ผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาคลิปนี้มาแค่คลิปติดตามเนาะพี่น้องเนาะการันตีปุ๋ยหมักของเฮาเองนะครับ เฮ็ดเองนะครับใส่บ่ถึงร้อยนะครับงบประมาณ นี่นะครับงบประมาณบ่ถึงร้อยเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ย นี่ครับผมยังเหลือใส่อีกเยอะครับผม ส่วนครั้งนี้ผมมาฉีดครั้งที่สามนะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม ไว้ติดตามมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ในช่องใดเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ กดฝากพี่น้องไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนคลิปนี้จากโกเกษตรอีสานก็ สวัสดีไกลก่อนครับผม สวัสดีครับ